วันนี้วันที่ 20 ใช่ไหมโยมพี่ปุ๋ย วันที่ 20 กรกฎาคม พ.ศ.
ว่านา
2564
ว่ามาทำงานวัดมาดิเนาะ
วันนี้ก็อนุโมทนาบุญ
เฮ้ยตุ๊กแกตัวอย่างใหญ่
อนุโม
<laughs> ตุ๊กแก
ทนาบุญกับ โยมพี่ตุ้ย
นุ่งไปหรอก
และก็โยมแล่มสองพี่น้อง ได้มาช่วยกันทำความสะอาด ห้องพระแก้วมรกต เป็นพระพุทธรูป สามฤดูของวัดหนองฟาน ในช่วงเทศกาลจะเข้าพรรษาแล้ว
หามาไก่เด้อ
โยมก็ได้มาช่วยกันทำความสะอาดปัดกวาด วัดวาอาวาสสถานที่เคารพกราบไหว้สักการะบูชา ขออนุโมทนาบุญให้มีชื่อเสียงเลื่องลือไปไกล ความทุกข์ความยากความลำบากโรคภัยไข้เจ็บ สิ่งไม่ดีก็ให้ปัดกวาด ให้ออกไปจากชีวิตและครอบครัวเอาสิ่งที่เป็น สิริเป็นมงคล สิ่งดีๆงามๆมาสู่ครอบครัว อนุโมทนาบุญด้วยกัน